โอ้ย ยากมากเลย โอ้ย อันนี้ผ่ายากมากเลย สงสัยต้องได้ใส่ขวาน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ <laughs> อืม สิบ่ได้ใส่ขวานอีหลีตินะ โอ้ย ผ่ายากแท้น้อ นวลมันหนาค่ะทุกคน ได้แล้วบาดนี้ จะโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ผักสองพันนี่นะแซ่บที่สุดในปัตปัตตภี เพราะว่าเนื้อมันหนามากค่ะ แล้วก็เมล็ดหลายมากนะคะทุกคน โอ้ย โอ้ย เบิ่งค่ะทุกคน ดูดูค่ะทุกคนเหลือง เนื้อแน่นมากเลยค่ะ ดูค่ะ อันนี้นะลูกไม่โตเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะลูกปานกลางนะคะ แต่ถ้า ลูกโตๆแต่พันธุ์โตนั่นแหละค่ะ อันนี้พันธุ์ใหญ่ แต่ที่อ่า อันนี้นะคือเอาลูกปานกลางมามามาผ่านะคะทุกคน โอ้ย ผ่ายากมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเนื้อมันแน่น รับรองความอร่อยค่ะทุกคน เนี่ยมาดามบ้านนอกก็จะเตรียมเมล็ดไว้ เอาไปฝาก เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็ ก็มีผลสีลูกสีแดงว่าจะซื้ออีกนะคะ เพราะว่า มันไม่เยอะ อยากที่จะให้อ่า ทุกอยากที่จะให้คู่กันทุกคน <laughs> อยากให้คู่กันทุกคนนะคะ แต่ว่าเหลืออีกอยู่สี่ลูกนะคะ ลูกซ้ำเนี่ย ถ้าจังใด ถ้าจังใดนะก็จะซื้อพันธุ์สีแดงอีกนะคะทุกคนนี่ พันธุ์สีแดงนะ โอ้ยขอโทษขออภัย <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ อ่า พันธุ์สีแดงนะเนื้อมันก็แน่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแต่ว่ามันก็จะบ่อ่า จะบ่คืออันนี้นะคะทุกคน แต่ก็แซ่บหวานคือกัน เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานเขานะกินแล้วนะคะ แต่ว่าข่อยยังบ่ทันได้เคยกินพันธุ์สีแดงนะคะ แต่พันธุ์นี้นะสุดยอดเลยค่ะ ที่ที่ข่อยปลูกนั่นล่ะค่ะ เบิ่งข่อยตั้งใจว่าจะให้คนละสามสิบนะคะ ถ้ามัน ถ้ามันบ่พอคู่กันก็อาจจะลดลงเหลือคนละยี่สิบนะคะ แต่ว่าข่อยมีอ่า ข่อยมีอ่าอ่า แตงแตงไทยนะคะ เยอะมากเลย แตงไทยน่าจะได้เยอะ อันนี้นะก็ยังอยู่อีกอยู่หาหาลูกนะคะ คิดว่าคงจะพอ หาลูกนะ หน่วยหนึ่งก็จะมีประมาณสามร้อยเม็ดนี่แหละค่ะ ปีที่แล้วนะข่อยนับเบิ่งได้สามร้อยกว่าสามร้อยยี่สิบนะคะ แต่ละลูก แต่ว่าอันนี้นะมันเป็นหน่วยน้อยนะคะ ปีที่แล้วนะหน่วยใหญ่ที่ข่อยเอาเอาพันธุ์ไปปลูกนะคะทุกคน ก็รอเบิ่งนะคะ ดูนะคะ อยากที่จะให้ได้ทุกคนนะคะทุกคน นี่คือจะเป็นของขวัญปีใหม่ อันนี้ก็จะเลือกออกคัดออกอันที่มัน ค่ะ อันนี้ก็คืออ่าเมล็ดอ่าพันธุ์ของอ่าอ่าเมลูนนะคะ แตงไทยนะคะ แตงที่มีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์น้ำผึ้งแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ลายแต่ว่าหวานนะคะข่อยก็จะเอารวมกันนะคะ ทุกคน อันนี้นะก็จะเป็นพันธุ์อ่าพันธุ์อ่าหน่วยขาวๆล่ะค่ะ อันนี้ก็หวาน แต่ว่าอ่าตอนที่ข่อยจะเอาใส่ซองนะข่อยก็จะเอาอันนี้ใส่น้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์แคนตาลูปนะคะ แคนตาลูป แคนตาลูปอันนี้นะจะเป็นเนื้อสีส้มนะคะนี่ก็จะเอาอ่าใส่ไปให้ได้ทุกคนนะคะ แต่ว่าอ่าฟักทองนี่อ่าเพิ่งตากนะคะก็เหลืออีกอยู่ห้าลูกนะคะ แต่ก็จะไปซื้อพันธุ์แดงนะคะ อันนี้คือพันธุ์สีแดงนะคะ อันนี้นะพันธุ์สีพันธุ์สีเทานะคะ ทุกคนนี่แหละอ่าหน่วยหน่วยรุ่นกลางก็จะได้แค่นี้นะคะ แต่รุ่นใหญ่ปีที่แล้วนะได้สามร้อยเม็ดนะคะ ถ้าเบิ่งนะคะว่าอ่าอีกห้าลูกนะจะได้หลายปานใด แต่คิดว่าคงจะครบคงจะคู่กันละค่ะ จะพยายามที่จะให้ทุกคนนะคะ แต่ว่าแตงไทยนี่ได้ทุกคนแน่นอนนะคะ เบิ่งดูค่ะเยอะมากเลย แตงไทยนะพันธุ์นี่นะหายห่วงเลยนะคะแซ่บหวานหวานทุกพันธุ์เลยค่ะสวัสดีครับเอฟ
Mm.
ซี
Va? Mm. สวัสดีครับ F C.
พ่อใหญ่เรานอนเว้นนะ คะ
Now we make little pumpa.
<laughs> ภาษาสวีเดนนะมาอือเขาก็เอิ้นปุ่มป้านี่แหละค่ะ
What's that?
พูดิส
What the? Poli, poli, poli. Aha.
ยอเมื่อนี้ข่อยก็จะนึ่งสีนี่ให้กินนะคะ แล้วข่อยจะบอกให้ทุกคนฟังว่าจะแซ่บซ้ำว่าสีนี่หรือเปล่าโอ้ยอันนี้หนักมากเลยค่ะเนี่ย หนัก
You gonna do you boil this now?
I can
Koka?
uh, inte koka, jag ska göra den bara lite. Den jag ska dela, jag kan ge vid åtta eller typ halv
Aha.
ja, imorgon och ja.
ค่ะทุกคนนี่แหละค่ะหมากะหมากะหมากอืออ่าสีนี่น่ะ
Det var jättemånga punkter.
อ่า อ่า <laughs> หมากอือสีนี่น่ะข่อยยังบ่ทันได้เคยกินจักเทื่อนะคะข่อยเข้าใจว่ามันเป็นหมากอือที่กินบ่ได้นะคะทุกคน อ่าข่อยเห็นทุกปีนั่นแหละค่ะข่อยคิดว่าเขาเอามาโชว์ในงานน่ะ อ่าอิหยังก็ล่ะ อ่าฮาโลวีนซื่อๆนะคะแล้วที่นี่เพื่อนที่ทำงานเลยบอกว่ามันเป็นบักอือกินได้เด้อนะนะว่าซั่นข่อยก็เลยลองซื้อมานะคะแล้วก็เลยจะเอามานึ่งกินนะคะทุกคนอ่าเพื่อนนะที่ทำงานคนหนึ่งที่เขาเป็นนะอ่า อ่า vegetarist อ่าบ่กินเนื้อสัตว์นะเขากิน อ่าเขาอ่ากินเจนะคะเขาก็จะบอกว่าพันธุ์นี้นะก็แซ่บมากบ่แพ้กันกับพันธุ์อ่าเปลือกสีเทาคือกันว่าซั่นค่ะทุกคน แต่ว่าพันธุ์นี้นะมันก็จะเนื้อมันจะบ่หนาปานใดนะคะ แต่พันธุ์นี้น่ะเนื้อหนาสุดๆเลยค่ะทุกคน แล้วลูกมันน่ะ ลูกที่ใหญ่น่ะใหญ่สิบห้ากิโลเลยนะคะ ปีที่แล้วน่ะหน่วยที่ข่อยเอาไปปลูกน่ะสิบห้ากิโลจริงๆเด้อค่ะทุกคน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวข่อยจะ พ่อใหญ่เราเบิ่งอาหารแล้ว เดี๋ยวข่อยจะนึ่งบักอือก่อนนะคะ เราจะกินให้ทุกคนเบิ่งว่ามันจะแซ่บหรือเปล่า นึ่งจักประมาณสิบห้านาทีนะคะทุกคน ฟักทองนึ่งสุกแล้วนะคะ ค่อยนึ่งโดนโพดค่ะทุกคนมันเลยทรงสิเปื่อยแน่ ต้องนึ่งประมาณแค่ อ่าบ่ถึงสิบนาทีนะคะ อันนี้ค่อยนึ่งสิบห้านาทีมันได้เละนะคะทุกคน มื้อนี้ค่อยกะ อันนี้คือบองปลาแดกนะคะ แต่มันเป็นสีดำ <laughs> แล้วก็มื้อนี้ค่อยมีปลาแซลมอนนะคะรมควันแล้วก็ ค่อยกินข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ มาค่ะทุกคนบาดนี้มากินหนึ่งหมักอืออ่าเปลือกสีแดงนำกันนะคะข่อยซิมแล้วนะคะแซ่บค่ะหวาน แล้วก็มื้อนี้ก็มีอ่า ปลาแซลมอนนะคะ บองปลาร้า <laughs> บ่ได้กินข้าวเหนียวหลายเดือนแล้วค่ะโอ้ยบ่แม่นหลายเดือนดอกเดือนกว่านี่ล่ะค่ะ ข่อยก็เว้าโพด <laughs> มาค่ะทุกคนมากินข้าวแล้วเราจั่งค่อยคุยกันนะคะ มื้อนี้ก็จะ อ่า อ่า กินอันนี้เป็นผัก <laughs> บายข้าวทุกคน เนี่ยผู้ใดเคยบายข้าวกับบักอือบ่คะ อืมหวานค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่สู้ อ่าบักอือพันธุ์เปลือกมนดอกค่ะ เปลือกมนน่ะ มัน อันนี้น่ะหวานซื่อๆบ่มันค่ะ พันธุ์เปลือกมนทั้งหวานทั้งมัน คำบักใหญ่เลยค่ะ บองปลาร้าเอามันปลาแซลมอนมาทามือค่ะทุกคน ปลาแซลมอนกับมันๆด้วยค่ะ โอ้ย ช่วงนี้กินข้าวแซ่บค่ะทุกคน กินข้าวคำบักใหญ่เลย มึงปั้นข้าวไม่ได้กินโดนค่ะข้าวเหนียว อันนี้เป็นอ่าสับปะรดค่ะทุกคน
Yeah.
You don't feel good?
I don't think you can take in, varför?
You.
Pumpa.
I can take out again.
It's gonna dry.
You no problem.
Torka. Uh-huh. Du sent Ronja.
Yeah. She said she uh gonna hämta.
She say she can uh, plocka svamp med dig.
She gonna hämta.
She say she can plocka svamp med dig.
Aha, you prata med henne?
Nej, jag skickade och frågade igår.
Ah, okej.
Mm.
โอเค tack โอเค I go this room. ค่ะกินข้าวอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ค่ะก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกแล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกสู่ชีวิตในต่างแดนนะคะ ค่ะแล้วก็ข้อยก็ขอส่งกำลังใจถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะที่ได้รับความเสียหายแล้วก็อยู่ในวิกฤตน้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะจังหวัดอุบลนะคะที่ข้อยได้ เบิ่ง ข่าวนะคะแล้วตอนนี้ก็อยู่ ภูเก็ตนะคะน้ำท่วมหลายมากเลยนะคะก็ ขอส่งกำลังใจไปให้ขอให้เข้าสู่ภาวะปกติไวๆนะคะ ค่ะเมื่อนี้ข้อยก็ได้อ่าลองชิมอ่าฟักทองบักอึอ่าสีแดงนะคะ ก็แซ่บอยู่นะคะหวานแต่ว่าบ่ค่อยมันคือบักอึอ่าสีเทานะคะทุกคนบักอึอ่าสีเทาน่ะจะมันแล้วก็หวานมากเลยนะคะขนาดหน่วยอ่อนๆหน่วยน้อยๆที่ข้อยเอามา อ่าลวกเอามาแกงใส่เห็ดน่ะก็ยังมันเลยค่ะทุกคน ก็ เหลืออีกอยู่ห้าหน่วยนะคะสีเทาแล้วข้อยก็จะผ่าผ่าทั้งหมดละค่ะแล้วก็เอาเมล็ดมาตากแห้งแล้วก็ว่าจะไปซื้ออีกนะคะคันบ่พอแต่ว่า อ่าคิดว่าอาจจะพอนะคะเพราะว่า ตั้งใจว่าจะให้ ตอนแรกก็ตั้งใจจะให้สามสิบเม็ดนะคะอ่าแต่ถ้า อ่า เอฟ ซี อ่าต้องการหลายท่านก็อาจจะลดเหลือคนละยี่สิบเม็ดนะคะทุกคนแล้วก็จะให้อ่าอ่าเมล็ดอ่า อ่าแตงไทยนะคะแตงไทยมีหลายพันธุ์นะคะก็จะมีแคนตาลูปอ่าเนื้อสีส้มแล้วก็ อ่าเปลือกอ่าแตง กลมๆเปลือกสีขาวนะคะแล้วก็แตงลายนะคะทุกคนอ่า แตงอ่าน้ำผึ้งน้ำนะคะก็จะเอาผสมกันนะคะทุกคนเยอะ แตงนะเยอะนะคะเมล็ดแตงนะเยอะมากเลยอาจจะได้คนละห้าสิบเม็ด แต่ว่ามื้ออื่นนี่เบิ่งก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณน่ะอ่าสามร้อยสี่ร้อยเม็ดนี่แหละค่ะ ก็อยากให้คนละหลายๆนะคะ ถ้า เอฟ ซี น่ะต้องการที่จะเอาไปขยายพันธุ์แล้วก็ปลูก เพื่อที่จะได้ขายในอนาคตนะคะ หรือเอาไว้จะปลูกกินก็ได้นะคะ แต่ว่ามาดามบ้านนอกน่ะอยากที่จะให้เอาไปขยายพันธุ์สำหรับคนที่มีที่ไร่ที่นานะคะ แล้วก็เอาไปขายนำตลาดนัดขายนำบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าฟักทองน่ะมีประโยชน์มากนะคะอ่าก็จะมีอ่าเบต้าแคโรทีนหลายแล้วก็มีวิตามินเออ่าเฮ็ดให้ผมสวยเฮ็ดให้ผิวสวยนะคะ มาดามบ้านนอกน่ะชอบกินฟักทองมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะแล้วข้อยก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เว้าให้ฟังนะคะ เรื่องพ่อใหญ่ฝรั่งนี่ล่ะ ตอนเลิกงานมานะคะข้อยก็เห็นเลานอนอยู่โซฟาแบบแบบเมื่อยนะคะทุกคนข้อยเลยถามเลาว่า อันซุเที่ยน่ะข้อยก็เห็นเจ้าน่ะลุกเวลาที่ข้อยมาฮอดบ้านข้อยว่าจั่งซี้นะคะมื้อนี้น่ะเจ้าคือคนเมื่อยแท้เจ้าได้วัดความดันไปแล้วเจ้าน่ะส่งอ่ารายงานไปอ่าทางโรงบาลไปข้อยว่าจั่งซี้นะคะอ่าส่งรายงานนี่หมายถึงว่าทางโรงพยาบาลน่ะเขามีแนวแนวตรวจเลานะคะทุกคน เวลาที่เลาน่ะกดอ่านี่ลงไปน่ะอ่าเครื่องก็จะไปอ่าเข้าอินเทอร์เน็ตเอ่อเข้าคอมพิวเตอร์อยู่ทางโรงพยาบาลนะคะเขาก็จะอ่ารู้ว่าหัวใจเราเป็นจั่งใดนะคะทุกคนอ่าเดี๋ยวข้อยสิอ่าโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่าอ่าเครื่องที่เราส่งหัวใจการตรวจหัวใจไปโรงพยาบาลเป็นจั่งใดเดี๋ยวข้อยไปขอเลามาโชว์ก่อนนะคะ Honey,
Ja.
where is uh, when you check uh, check uh, then can I show F C about this project?
Okej. Men du kan inte öppna.
No, I don't uh, I only show.
Nej. Ja, ja, ja. Vi får det har.
อ๋อ ค่ะนี่นี่คือเครื่องตรวจหัวใจไร้สายนะคะ เวลาที่เราน่ะจะกดอ่าตรงนี้นะคะอ่าคลื่นหัวใจของเราน่ะก็จะไปเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ที่โรงพยาบาลเลยค่ะทุกคนเราก็จะส่งมื้อละสองเทื่อตอนเช้าและก็ตอนแลงนะคะอ่าทันสมัยมากเลยค่ะ ประเทศสวีเดนอ่าเป็นเครื่องตรวจหัวใจไร้สาย อันนี้นะหมอเอามาให้เรานะเฮ็ดได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนเราก็จะตรวจในแอปพลิเคชันของอ่า iPhone นะคะแล้วที่นี่นะเราน่ะอ่ามีปัญหาเรื่องหัวใจ ว่าหัวใจเลาน่ะเต้นถี่เต้นเร็ว แล้วหมอก็เลยอ่าเอาเครื่องนี้มาให้เลานะคะ แล้วพอเลาน่ะกดอ่าลงไปเวลาเปิดเครื่องแล้วอ่าแล้วก็ใส่นิ้วโป้งสองสองนิ้วนะคะ กดลงไปคลื่นหัวใจแล้วก็จะส่งไปคอมพิวเตอร์อยู่โรงพยาบาลเลยค่ะ แล้วทีนี้อ่าหมอเขาก็จะรู้นะคะว่าหัวใจเลาน่ะอ่าเต้นอยู่ในระดับใดนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปคืนเลาก่อนนะคะ ค่ะ แล้วมื้อนี้ข้อยก็เลยได้อ่ามีเสียงกับเลาแหน่น่ะค่ะ เพราะว่าข้อยบ่อยากให้อ่าเลาน่ะไปอ่าภาคเหนือหาลูกเลาน่ะค่ะ เพราะว่าสุขภาพเลาบ่ดีน่ะค่ะทุกคน <coughs> แต่ว่าเลาน่ะยังยืนยันว่าเลาจะไปนะคะเลาว่าคันเลาป่วยอ่าอยู่อ่าภาคเหนือเขาก็อยู่หม้องลูกชายเลาอยู่ก็มีโรงบาลคือเก่าล่ะว่าซั้นค่ะ เลาก็เลยอ่าข้อยก็เลยเว้าหยังบ่ได้นะคะข้อยก็มีตั้งแต่ขู่เลาว่าคันเจ้าป่วยหนักแบบเก่าอีกน่ะข้อยบ่เบิ่งเจ้าเดะข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เจ้าน่ะบ่ฟังความข้อยข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ ที่ข้อยห้ามเจ้าก็เพราะว่าข้อยน่ะเป็นห่วงเจ้าบ่อยากให้เจ้าทรุดข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะอ่าแล้วแต่เลานะคะเลาก็คิดฮอดลูกนะคะเลาอยากไปเดินเขาพร้อมนะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดหลานน้อยเลาพร้อมนะคะเลาก็เลยอยากไปนะคะนี่ล่ะค่ะข้อยก็เถียงกันกับเลาโดนเติบอยู่นะคะเลาก็เลยว่า ฉันบ่เป็นหยังดอกฉันน่ะอ่า ใจฉันน่ะแข็งว่าซั้นค่ะทุกคน <laughs> ครั้งที่แล้วน่ะเธอว่าแต่ฉันสิบ่รอดบ่รอดเห็นบ่ฉันยังกลับคืนมาเป็นคนแล้วว่าซั้นค่ะทุกคนเลาก็ดันทุรังคือเก่าล่ะค่ะก็แล้วแต่เลาล่ะค่ะคันแม่นเลาอ่าอยากไปหาลูกหาเต้าก็อ่าตามใจเลาคือเก่าล่ะค่ะทุกคนข้อยก็ได้แต่จ่มได้แต่ว่านั่นล่ะค่ะก็ห้ามเลาบ่ได้คือเก่า ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอก สู้ชีวิตต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย